อะไรไม่รู้เกมผีอะไร กูกลับมาอีกแล้ว กูกลับมาเล่นเกมผีอีกแล้ว <laughs> วันนี้พลีก็กลับมาเล่นเกมผีตามระเบียบครับ ถึงกูจะไม่ชอบแต่กูชอบเล่นเพราะว่ามันมีความหลอนดี โอ้โหกูเป็นไข่ไม่ได้อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกครับ เดี๋ยวเข้าไปแปลทีหลัง เออ เอ่อ อะไรวะโอเค เอาไปเดิน ยิงยังไงก่อน ยิงยังไง ยิงไง เกมผียิงเหรอวะ อะไรวะเนี่ยต้องเดินไปใช่ไหม อ่ะ
สีดำนั่นอะไร
เปิดครับ
แป้ม
ปึ๊บ
สีดำอะไร
ฮะ แล้วกูต้องยิงยังไง
เต็มเลย สีดำอะ เต็ม เต็ม เต็ม
จ้ะ
ดูแล้ว
เจ้ากูต้องกดยิงยังไงเนี่ย แล้วทำไมมึงต้องมาอะไรตอนนี้อะไร เร็ว โอ้โหเกะกะอายกลับมาแล้ว โทษทีโทษที เมื่อกี้ ยิงแม่ง ยิงแม่งเกมผีจริงเหรอวะ เผาเลย ชิปหายแล้วตัวบอสมา ทำไงดี อะไรวะ sniper วะ <laughs> ยิงแม่งเลย มึงตายมึงตายมึงตาย ชิบหายละมึง มึงมึงตาย อ้าว เฮ้ยตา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 ยเชี่ยกูไปต่อไม่ได้ ชิบหายแล้วกู ชี้ไอ้ หายแล้วมันยิงไม่ได้เข้าใจปะ แม่งกูตายแกบาย โอ้ ถูกจับเหมือนเมื่อกี้มันจะให้เราถูกจับจริงๆว่ะ เชี่ยอยู่ดีก็ถูกทดลองเฉยเลย เฮีย เชี่ยถูกทดลอง อีเหี้ยเกมเกมแบบโคตรสุดยอดเลย รู้สึกไม่ค่อยน่ากลัวเลยว่ะ มันไม่มีเสียงเกมเลยเปิดอะไร มันไม่มีเสียงเกมว่ะ แล้วอือหืออือหือรู้จินตนาลุมเลยกู อย่านะปัดจะสวมเข้าปากกูเปล่ายับ ใช่มันสวมเข้าปากกูจริงด้วย เฮ้ย อะไรขึ้นมาเต็มเลยกู โอ้ยเชี่ยเอ้ย เต็มปากเต็มคำ อ้าว ทำไม กูอยู่ไหนแก อ่าเปิด กูอยู่โรงพยาบาลผี กูกูกลับไปไม่ได้ด้วยเยี่ยมเยี่ยมมาก ไม่มีปืนด้วย อยู่ไหนเนี่ย ชิบหายแล้ว กูคิดว่าจะเป็นเกมอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ มันเกมผีประเภทไหนเนี่ย มึงจะเล่นอะไรอีก อย่ายืดนะเว้ย อย่ายืด เดี๋ยว อืมอืม กูรู้จินตนาลมเลย ทำไมกูรู้สึกแปลกๆ ทำไมกูรู้สึกแปลกๆ อ๋อ สามารถกระโดดได้ โอเค โอเค กูเข้าใจละ โอ้ โอเค เปิดประตู เปิดดิโลกเปิดไม่ได้ อีบ้า อีเหี้ย โอ้โห เป็นมีดด้วย ระดับตำบลผ่านได้กู แหม ไอ้เหี้ย เหี้ยดูดิ แทงแม่ง เชี่ยกูอยู่โรงพยาบาลร้างเปล่าเนี่ย เราทำไง อากดมาโอเค ฮะ คืออะไร อ๋อ เซลล์สมอง โอ้โอ้โห โอ้ โอ้ อีเหี้ย อืม โอเค โอเคไปแล้ว ครับ รู้ครับ รู้แล้วครับ ครับ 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 รู้ครับ กูรู้เลยครับ นี่ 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 กูไม่ใหญ่ดีครับ อะไรวะ เก็บก็ได้ กุญแจ กระเป๋า กุญแจได้ โอ้ ก็ไปที่ห้องสายแล้วก็ ขึ้นกัน แล้วอันนี้อะไร จดหมาย โอ้โห what งั้นเกิดอะไรขึ้นมั้งฮะ what be I what am have my but มาเอ้ยไม่ใช่ my ดิ warm have โอ้ย อ่านได้ แต่ว่าไปไม่ถูก เหมือนมันจะเป็นจุดหมายเหมือนทางเข้าหรือเปล่าวะ ไม่รู้อ่ะ เปิดเลย เปิด ไฟเปิด จะเปิดประตู เชี่ยนี่กองไพ่ เนี่ยแล้วกูจะเปิดประตูยังไง ก็บอกว่าอะไรปะ มึงมีแก้วกาแฟด้วยเหรอ ตอนไหน เปิดไม่ได้ เปิดไม่เป็นโว้ย ใครทักมาอีกกู กู กูไทยก็ เปิดไงวะ <laughs> ขอเวลาเปิดแป๊บนึง อ่ากูอยู่ห้องโถงด้วย กูขอเวลาแป๊บนึงในการเข้า โอเคกูรู้ละต้องไปทางนี้โอ้โง่ตั้งนาน <laughs> โง่ตั้งนานเปิดไง อ่ะเปิดได้ละ อืม กูรู้สึกเสียแปลกๆมีอะไรไหม มีแต่มีดโอเค ลุกมาแล้วเว้ย โอ้ยไม่เห็นมีอะไรเลยไปดีกว่า ไม่ต้องเข้ามาใกล้กูได้ไอ้ผีบ้า นี่มันอะไรกันเนี่ย ไปละ มุดเลย เฮียอะไรขึ้นมาติวเลยวะเนี่ยขึ้น อ่ะ มุดไปเลย ชีพหายละ กูไม่มีอีกแล้ว เฮ้ยไม่น่าไขห้องนั้นเลย เดี๋ยวกุญแจอยู่ตรงนั้นหรอ ไอ้บ้าเฮ้ย เฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย แล้วกูต้องไปไหน นี่กูจะกลับไปเข้าห้องเดิมไปใช่ไหม ดีนะกูไปดูโฆษณามา ทำไม โอ้โห มันจะไม่ลุกขึ้นมาซ้ำสเกกูใช่ไหม ว้าว ว้าวว้าวว้าวใจเย็นเพื่อนใจเย็น ตายไปซะ ตายไปตาย ตาย ตาย โอ้โห โอเค มาตายจริงไหมเนี่ย กูก็หากุญแจตั้งนาน อีบ้า ขาขาดไปซะ โอ้กูดูโฆษณาในวันช่วยเฮียอะไรได้บ้าง กูหาของในห้องนี้จนกูเบื่อตายแล้ว มันไม่มีแล้ว กูไปไหนไม่ได้เลย คลิปนี้กูจะได้ลงไปเนี่ย กูก็ลงอยู่ดีแหละใครมาเล่นก็เล่นได้ กูไม่รู้กูไม่เล่นเล่นเกมผี ฉะนั้น จะว่ากูละ ไม่เคยเล่นเกมผีครับจะไปรู้เรื่องอะไร เกิดได้ไหม กูกดตั้งห้ารอบแล้วไม่ได้อีกเลย อ่ะย่อลง เป็นไรกูจะได้ไปแหละ กูอยู่กันหลายอาทิตย์แล้วนะ เปิด กูไม่มีอะไรเลย ไอ้น็อตนั่นมันคืออะไรวะ กูไม่มีอะไรเลยอะไรเนี่ย นอนนี้ ไม่น็อตมาไม่เป็นไรครับกูเอาเดียวครับ อืมอะไรเนี่ยเดี๋ยวมาสองอัน ฮะกดไปตรงนี้ เอ๊ะทำไมก็ว่ากูฉลาดมาก หมด เปิดอีกก็ไปเถอะปวด ไปได้ไหมกูอยากไป ปล่อยกูไปเถอะหรือพวกเราต้องอ้อมหลังไปวะ ถ้าประตูตรงนี้มันเปิดไม่ได้ให้กูทำไงกูไม่น่าไปไขประตูตรงนั้นเลย เดี๋ยวจะ reset เกมใหม่เลยกู เตือนหลายรอบละ เหนื่อยละเริ่มเหนื่อยละ กูจะบ้าตายไม่มีประตูด้านไหนหรอ กูว่ากูสำรวจมาพอแล้วนะ ไม่ต้องสายหรอกทำไมกูดูให้ดูดีเพราะกูดูไปแล้วเอ้ย กูว่ากูยอมทดลองดีกว่า เอ๊ะ เอา เฮ้ย สรุปกูต้องไปห้องไหนสรุป ฮัลโหลกูไปทางไหนเนี่ยบอกที ใครเล่นเป็นบอกกูที ได้รู้วิธีมันเล่นยังไง เนี่ย กูจะเข้าไอ้ห้องนี้ได้ มันเข้าไม่ได้ ฟันแม่งเลย เอาปืนยิงไหม ปืนยิงแม่งเลยทีเดียวจบอ่าเห็นไหมกูว่าละปืนยิงแม่งจบเลย กูว่าละเกมนี้มันไม่มีอะไรหรอก ปืนยิงแม่งก็จบได้เหี้ย นี่อะไรเนี่ย ตาย ใช่ไหม เออจบ อืม ไม่เสียเข้าไปหรอกนะ เก็บเลยกูนี่ฉลาดเกินไปไหม กูนึกว่ากูจะได้จุดจบเกมนี้ กูคิดว่าเกมนี้ไม่ค่อยน่ากลัวไปดีกว่าเอาไปดีกว่าครับโอ้เฮียอะไรนะครับพี่ เปิดดิครับ ห้องเดิมนี่หว่า ย่อดีเราอะไร เนี่ยทางออก เดี๋ยว ไม่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอดูก่อนมาอัปเดตสมองได้ไหม เอ เค อัพจบ หืม เปิดได้ยัง กูก็ยังเปิดไม่ได้ นี่กูจะกลับเข้าไปอีกทีใช่ไหม คือจะบอกกูทีนี้มันเกิดอะไรขึ้น ฮะแผนที่ดูดิ กูยังไปไม่ได้อีกสองห้องเหรอ อีก อืม อืมอืมศพหายด้วยอืมอืมอืมสุดยอด สุดยอดมากอีกกูน่าจะเอาคันดีไปอ้าวนี่ไง ตาถั่วมาก ไหน จักอะไรไม่รู้เก็บมาก่อนแหละ มันเข้าให้เราหาผู้เดียวปะ เกี่ยวไปทำอะไรเนี่ย อ๋อ กูเบื่อเยอะไปแล้ว ไม่เป็นไรแค่ตอนนี้มีหน้าที่หาเดียว กูมันไม่ค่อยหลอนเท่าไหร่ ถ้ามีไฟชาร์จน่าจะเหมาะอยู่ กูว่ามันไม่ค่อยน่า ผีมีไม่กี่ตัวเลยครับ ไหนอยู่ที่ห้องไหนไปไม่ได้ ห้องตรงกลางคือห้องไหนวะ ไหนวะห้องไหนวะกูก็สงสัยละห้องไหน เดี๋ยว กูอยู่ห้องนี้ทำไม ทำไม อะไรอยู่ห้องนี้ อาจารย์อีตัวเองบอกกูทีโบเดียเยี่ยนั่นอยู่ไหน กูต้องหาอะไร นะศพ อ๋อนี่ กูไม่อ่านหรอกเบรี่อ่ะ อ๋อโอเคเคลียร์ ได้
ปิดปิดปิดหน้าต่างเลย ปิดปิดไม่ตื่น ดูตุนก็ไปยังไง ปิดแล้วลูก
จะปิดละ โอ้ โอ้ เปิดได้ยัง โอ้ย ใช่ใช่นี่แหละ เย่กูได้ปะเอา เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ทีหลังนะเพื่อนเออใจเย็นๆกูว่าเกมก็เอาได้นะแต่กูโง่เองมากกว่าเดี๋ยวหาของด้านหน้าก่อนแป๊บนึง กูมาถือปืนไปดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของกู เผื่อมันมาแล้วกูก็ได้ยิงบุ้มบุ้มบุ้มเลย มันมีชั้นสองเลยนะ กูว่ากูเข้าไปค่อยๆไปทีละชั้นดีกว่า ชั้นนี้ ล็อก เดี๋ยวล็อกแล้วขอดูหน่อย ล็อก ล็อกก็ทำอะไรได้เนี่ยเอาขึ้นไปอีกกิโลอะไร ดูแผนที่ดิ มันยังไม่จบใช่ไหม ชั้นสาม ล็อกอีกกูชิบหายละ <laughs> กูไม่กรีดด้วยดี กูแมนกันไปละ ฮะ ชิบหายแล้วกูอยู่ชั้นเดิม เดี๋ยว What What is that เกิดอะไรขึ้น กูขึ้นไปไม่ได้หรอ ไหนก็ขึ้นไปดีอะ ฮะ เดี๋ยว มึง มึงเรียกแบบนี้ใช่ไหม ได้ กูจะลองเปิดประตูมึงดู ไหน เปิดดิ แม่งเอ้ย โอ้ย นี่แม่ง เป็นบ้าอะไรกันวะเนี่ย แม็กเหลือแค่นี้จริง ใช้มีดดีกว่า กูจะบ้าตาย ได้ มึงเล่นอย่างงี้ กูลงกลับ กูกลับเลย กูกลับเลย กลับเลย กูไปเปิดชั้นแรกดีกว่า เอ้ย มันประตูอันแรกที่เรามานี่หว่าลืม กูควรจะเปิดอันแรกดีไหมเนี่ย ฮะ ว้าวเว้ยเดี๋ยว what the fuck เลยกู กู มาอีกแล้ว ถ้ามึงอยากจะดู มึงต้องใช้ปืน ได้ บูม แม่งไอ้คุยกระสุนแล้วกู เชี่ย อี อ้าว เหี้ย ดีวะเมื่อกี้เหี้ยอะไรวะเนี่ยโฆษณาเหี้ยอะไรเนี่ย สุดยอดมาก กูได้ เหมือนว่าเราจะต้องแซม เกมนี้ยังไม่จบใช่ไหม ใช่ไหม บอกกูทีเกมนี้มันยังไม่จบใช่ไหม อ่า โหตังค์ไม่ถึงแก ไว้ทีหลัง โอเคเก็บแม่งเลย วิ่งมันมาอะไรกันมันเนี่ย สมองกูอีกแล้ว ทดสอบสมองกู ยัง ยังไม่เอา การ์ดได้ไหมอ๋ออันใหม่นี่หว่า เฮ้ย อะไรครับเนี่ยเสร็จ แต่กูต้องการอีกสามอัน เชี่ยแล้วกูจะออกจากที่นี่ยังไงเนี่ย กูไม่รู้อาจจะมีภาคใน part สอง เชี่ยอะไรวะเนี่ย เนี่ย safe zone ของแท้ ชิปเป่งละกู ไม่เอาดีกว่าไม่ใช้ไม่ใช้เดี๋ยวดูปืนดิ ปืนไม่มีกระสุนนี่แล้วโอ้โห กดไป กระสุนที่เราใช้มันเป็นอันนี้ปะ ใช่ใช่ใช่อันนี้แหละอ๋อกูจะได้ปืน
ทุกคน
ลาก่อน แม่งแม่งมาขนาดนี้ แม่งเลยกูเล่นเกมผีเป็นผู้หญิงแล้วเล่นเกมผีเพื่อ มีอะไรไหม ฮะไอ้มอมบี้ กูใช้ปืนอะแข่งกับมึงอีกอะ เด็กไปเอากระสุนต่อดีกว่า อีเดี๋ยวแอบดูกระสุนมีกระสุนไหม กระสุนกูไม่ไม่มีเลยเฮีย สิบสองแรก หวังว่ากูจะมีนะ เดี๋ยวสำรวจแป๊บ กดได้ไหม ไม่ได้ เดี๋ยวกดใหม่ อ่ะ ไปมาหมดแล้วพี่ กูอยู่ที่ไหนกูจะไม่รู้เลย กด อันนี้อันใหม่เก็บแม่งเลยนี่อะไร โอ้ ว่ากูเล่นเล่นชิวๆยาวๆได้ๆ โหนี่กูเล่นมาเกือบยี่สิบนาทีเลยเหรอ เกมผีอะไรวะเนี่ยกูไม่ตกใจแม้แต่นิดเดียวเสียงแม่งก็ไม่มีเหี้ยเลย อาจจะอีตัวอีมีใครอยู่ไหมไม่มี ไม่มีใช่ไหม กูว่ามี ใช่ไหม อ่ากล่องแป๊บ อะไรเนี่ยส่องได้ไหมส่องเป็นโน้ตอีกแล้วกูอ่านไม่ได้เลย ใครอ่านได้บอกที กูไม่อ่านด้วย โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย ปืนมา เฮ้ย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  อีเชี่ยนี่ กูไปกูต้องมอดไป ไม่สนอะ อีเหี้ยใช้กันกูไม่ได้ เปลืองกระสุนกู เชี่ยเจ็บ เจ็บ แม่งเลย ยังยัง ยังต้องการฮิวต้องการฮิว ใจเย็นใจเย็น เออ กูต้องการฮิวเลย เกยเป่าเลือดกู อีชี่นี่ เลือดกูเหลือนิดเดียวเลย ไอ้บ้าเอ้ย กูจะล่วง แม่งไม่มีเลือดให้กูอีก เก็บ ยัดเป๋าแม่งเก็บทุกอย่างยัดเป๋าหมด โอ้ยกูกลับเข้าห้องน้ำด่วนเลย โอ้ยเจ็บปวดจริงๆเลยกู กูต้องการบำรุงเลือดด่วน ด่วนเลย ไม่น่าไปฟันกับมันเลยกู กูขอกล่องยาได้ไหม ขอกล่องยาได้ไหม อ่ะกูขอกล่องยาได้ไหม กูขอกล่องยาได้ไหม เดี๋ยว กูไม่รู้กูซื้อเคียอะไรมา เชี่ย เป็นภาษาสมองโอ้ ชิบหายแล้วเบอร์ใหญ่เลย อะไรนี่คือที่เพื่อนลูก ห้อง safe zone โอ้ย โอ้ย กูต้องสู้กับมันอีกแล้วเหรอ ทำไมวะ มันเป็นเกมแบบเอาเริ่มใหม่มาเลยแล้วเนี่ย ไม่เอาเว้ย กูไม่ยอมเว้ย อะไรเนี่ย พวกกูเจ็บนะเว้ย เฮ้ยปะปะปะ เจ็บก็เป็นนะ กูก็เจ็บเป็นเหมือนกันนะเฟ้ย เข้าไปไหน เฮ้ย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 อย่ามานะเว้ย อย่านะ มึงมากูยิงหัวล้วนเลยนะ อย่าเข้ามานะเว้ย มาดิ เชี่ยนี่ ปืนกูก็ไร้สาระเลยทีกิ๊กก้อยเลยกูชิบหายละ มึงอย่ามาอย่างนี้ อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ กูตายเลย โดนที แม่งเลย ไม่ครับ ขอบคุณครับ กูตาย โอ้ยมันไม่มีกองพยาบาลให้กู แล้วกูก็ต้องเล่นใหม่ไปเลย เฮีย มึงอะไรไอ้เฮีย กูบอกไป กูบอกไม่ไง โอ้ย <laughs> กูบอกกูจะไม่กลับมาเล่นเกมนี้แน่นอน แล้วกูจะไม่กลับมาเล่นเกมนี้อีกแน่ อะ ไม่ไป โอ้โห ของเก็บมาเยอะมาก โอ้โห ใครมันอ่านแนวนี้ได้บ้างวะ โอ้โห สภาพเกม หรือบ้าตาย อันนี้เกม ที่ไม่กลับไปเล่นแน่นอนเอาใครเล่นเป็นก็เล่นเถอะกูเหนื่อยแล้ว ของนายอำเภอพืชเนาะ เหมือนมันยังจะไม่จบภาคสองอาจจะมาก็ได้ ใครมันจะไปรู้ อ่ะวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อน พี่บอกแล้วพี่ไม่รู้สึกอะไรเลย พี่รู้สึกแค่ว่ากูไม่อยากตายเจ๊